สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำพิซซ่าหน้าปูอัดนะครับ นี่ก็เป็นแป้งโฮมเมดนะครับ ที่เราทำ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอาเข้าไปเตานะครับ อันดับแรกเราต้องวอร์มเตาให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็อุ่นแป้งพิซซ่าของเราอีกรอบหนึ่งนะครับผม จากนั้นเราก็มาเตรียมปูอัดนะครับผม ก็เอามา แบ่ง ชิ้นละสามชิ้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมจากนั้นแป้งได้แล้วเราก็เอาแป้งมาแล้วเราก็ราดซอสนะครับผม ซอสนี้ก็เป็นซอสสูตรทางร้านนะครับ ทางร้านพิซซ่าลุงซานนะครับผม จากนั้นก็เอาปูอัดที่เราสไลด์จากนี้ก็เอามาเรียงให้สวยงาม จากนั้นเราก็เอาซอส เท้าสั้นนะครับโรยอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมชีสครับนี่ฮะชีส มอสซาเรลล่านะครับผมแล้วเราก็ชั่งแล้วเราก็มาโรยให้ทั่วแผ่นพิซซ่าของเราเลยนะครับผมพิซซ่าของเรานี่จะขนาดอยู่ที่แปดนิ้วนะครับผม นะฮะ โรยให้ทั่วจากนั้นเราก็เอาออริกาโน่นะครับผม นี่ โรยให้ทั่วนะฮะ พอประมาณนะครับจากนั้นเราก็ ตักใส่เตานะครับผม นะฮะก็รอประมาณห้านาทีนะครับผม หอม ชีสเริ่มละลายจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับเราก็ตักออกมาเตรียมทำการตัดพิซซ่าของเราจะตัดได้ประมาณแปดชิ้นนะครับ แต่เราตัด แค่หกชิ้นพอครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพิซซ่าปูอัดฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ